สวัสดีค่ะ ครูเอื้อมนะคะ วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้ครูก็จะมา สอนการวิธีการประกอบอาหารนะคะ ทีนี้ เรามาดูจุดประสงค์ของวิธีการประกอบอาหาร ก็คือข้อที่ 1 บอกวิธีการประกอบอาหารด้วยวิธีการต่างๆได้ ข้อที่ 2 เขียนอธิบายวิธีการประกอบอาหารในเมนูที่สนใจได้ 3. นำความรู้เรื่องวิธีการประกอบอาหารไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ทีนี้เรามาดู วิธีการประกอบอาหารวิธีแรกก็คือการต้มนะคะนักเรียนการต้มนักเรียนคงจะรู้จักใช่ไหมคะเราจะทำกันบ่อยเห็นกันบ่อยมากการต้มก็คือการใส่อาหารในน้ำอุณหภูมิปกติ แล้วต้มจนเดือดหรือใส่อาหารเมื่อน้ำเดือดนะคะแล้วก็ต้มต่อไปสักครู่ให้อาหารสุกนะคะอันนี้ก็คือการต้มนะคะนักเรียน ต่อไปวิธีที่2ก็คือการลวก การลวกนักเรียนเป็นการนำอาหารเนี่ยใส่ลงไปในน้ำเดือดนะคะทิ้งไว้สักครู่หรือประมาณ 3-5 นาทีตามแต่ชนิดของอาหารที่ลวกนะคะแล้วก็นำอาหารขึ้นจากน้ำในหม้อนะคะ ต่อไปทีนี้มาถึงการนึ่งวิธีที่3การนึ่งนะคะ ก็คือการนำอาหารเนี่ยใส่ในลังถึง โดยใส่น้ำในชั้นล่างนักเรียนเดี๋ยวนะคะลังถึงเนี่ยมันจะมี3ชั้นถูกไหมคะชั้นล่างเนี่ยเราก็จะใส่น้ำชั้นที่2เราก็จะใส่อาหารแล้วก็มีฝาปิดนะคะ ทีนี้เราก็นำอาหารใส่ในลังถึงโดยใส่น้ำชั้นล่างแล้วก็วางอาหารในชั้นบนนะคะจากนั้นก็ตั้งไฟให้เดือด เพื่อให้ไอน้ำร้อนเนี่ยลอยตัวขึ้นไปทำให้อาหารสุกอันนี้ก็คือให้อาหารสุกโดยใช้ไอน้ำเดือดนั่นเองนะคะนักเรียนก็คือการนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะการตุ๋น ก็คือการนำอาหารที่ผสมเครื่องปรุงเนี่ยลงไปในหม้อแล้วก็ใส่น้ำเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ต้มจนเดือดจากนั้นก็ต้มต่อไปด้วยไฟอ่อนๆทิ้งไว้จนน้ำงวดแล้วก็อาหารเปื่อยนะคะนักเรียนอันนี้ก็คือการตุ๋นวิธีการตุ๋นนะคะ ต่อไปการทอดค่ะนักเรียนอันนี้นะคะการทอดเนี่ยก็คือการนำน้ำมันใส่กระทะในปริมาณที่เหมาะสมกับอาหารที่จะทอดนะคะแล้วก็ตั้งไฟ ให้น้ำมันร้อนจัดแล้วเราก็วาง อาหารใส่ลงไปจากนั้นพลิกอาหารกลับไปมาจนสุกนะคะการทอดเนี่ยนักเรียนเดี๋ยว นักเรียนต้องระวังในการปรุงอาหารแบบวิธีการทอดนักเรียนอย่าโยนลงไปนะคะถ้าน้ำมันร้อนๆนักเรียนโยนลงไปเนี่ยโยนอาหารลงไปเนี่ยบางคนกลัวกลัวก็เลยโยนมันก็ยิ่ง ร้ายใหญ่เลยใช่ไหมน้ำมันกระเด็นใส่เราเนี่ยมันไม่โอเคเพราะนั้นนักเรียนก็ค่อยๆวางลงไปนะคะใส่ตะหลิวแล้วก็ค่อยๆวางลงไปก็แล้วก็คอยพลิกกลับไปกลับมาให้สุกนะคะนี่ก็คือการทอดต่อไปค่ะ ก็คือการผัดนักเรียนการผัดนี่ก็คือการนำน้ำมัน หรือน้ำเพียงเล็กน้อยใส่กระทะ แล้วตั้งไฟให้น้ำมันร้อนพอประมาณนะคะจากนั้นก็นำอาหารที่จะผัดใส่ลงไปในกระทะแล้วก็พลิกอาหารไปมาจนสุกนะคะอันนี้ก็คือการผัดนักเรียนจะทำกันบ่อยใช่ไหมคะ นะคะทีนี้มาการปิ้งการย่างนะคะการปิ้งก็คือการวางอาหารแห้งบนตะแกรงบนไฟอ่อนๆนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยก็จะ ยังไม่สุกอาหารยังไม่สุกก็จะไหม้ไปก่อนนะคะเพราะนั้นก็มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะต่อไปการย่างก็คือการวางอาหารสดบนตะแกรง ไฟอ่อนๆจนอาหารสุกทั้งสองด้านนะคะนักเรียนนี้มันก็คล้ายๆกันนะคะเพราะนั้นเนี่ย นักเรียนสังเกตดูเห็นไหมคะว่าจะต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าไฟแรงเนี่ยมันก็จะเหมือนที่ครูบอกไปเมื่อกี้ก็คือมันจะไหม้แล้วเราก็จะ กินไม่ได้นะคะแล้วก็มัน สาเหตุของการเกิดโรคด้วยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะอันนั้นก็คือ วิธีการประกอบอาหารค่ะนักเรียนมีทั้งหมดนะคะที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะนักเรียนทวนใหม่ได้เลยนะคะหรือจะดูในหนังสือประกอบการเรียนไปด้วยก็ได้ค่ะนักเรียนไปดูอีกรอบนึงก็ได้ทีนี้ก็คงจะเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมีแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะคะตอบคำถามลงไปในสมุดด้วยนะคะให้ถูกต้องนะคะทีนี้ แบบฝึกหัดของครูนี่ก็มีทั้งหมด4ข้อด้วยกันอันนี้ข้อที่1นะคะการประกอบอาหารด้วยวิธีการใด ที่จะทำให้อาหารสุกไม่สุกมากยกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะยกตัวอย่างชื่ออาหารมาด้วยนะคะนักเรียนอาหารสุกไม่มากนะต่อไปข้อที่2อาหารประเภทใดที่ต้องใช้ตะหลิวในการทำอาหารยกตัวอย่างประกอบด้วยอันนี้ง่ายมากเลยนะใครตอบไม่ได้เดี๋ยวหักคะแนน ต่อไปนะคะข้อที่3อาหารที่สุกด้วยไอน้ำเป็นการประกอบอาหารด้วยวิธีใดจงยกตัวอย่างประกอบนะคะนักเรียนอันนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะนักเรียนเช้าๆนักเรียนจะเจอบ่อยนักเรียนไปซื้อนู่นนี่ก็จะเห็นใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะข้อที่4อาหารประเภทใดที่นิยมรับประทานแบบหม้อไฟเพราะเหตุใดเห็นไหมคะแบบฝึกหัดของครูมี4ข้อง่ายๆมากเลยไม่มีอะไรยาก ถ้าตั้งใจนะคะถ้าตั้งใจทำเราก็จะทำได้แล้วก็สำเร็จแล้วก็ถูกต้องด้วยเพราะนั้นเนี่ยความตั้งใจความมีสมาธิจะเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะนั้นเนี่ยนักเรียน ครูขออวยพรให้นักเรียนเนี่ย ทุกคนนะคะตั้งใจทำแล้วก็ สนุกกับการเรียนทุกวิชาก็วันนี้ก็ครูขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ